ก่อนอีก
มันสนุกดีนะการทำผ้าไหมเนี่ย ดูคนล้างนะฮะตัวเปียก ครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าเตาร้อนเดี๋ยวลงไปล้างไหมเปียก เดี๋ยวตากไหมตากแดดอีกโอ้มัน
สนุก
สนุกฮะหลายอย่าง
สนุกเหรอเนี่ยเหมือนออกซอนอเลยอะ
วันหนึ่งเหงื่อเต็ม
เหงื่อเต็มเลย
แล้วสนุกจริงๆเหรอคะเนี่ย
สนุก มันอยู่ที่คนรักกันนะทีนี้บางคนก็ไม่เข้าใจก็นึกว่าเป็นงานต่ำๆงานจับกลางงานกุลีอะไรนะไม่ใช่ เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันแต่มันคุ้มค่าฮะ
มันขี่ม้าเลย
ลื่นเหมือนไหม
ผมสวยไหม
เดี๋ยวผมเก็บไหม
คะ
สุรี
สวยงามผมนุ่มเนียน
ทำไมสีฟ้าล่ะ
ก็ฮิตค่ะฮิตญี่ปุ่นค่ะ
เกาหลี
อุ้ยขอโทษ
เป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่น
ทำไมที่นี่มันดังชุมชนข้างครัวมันดังเรื่องผ้าไหมอะ
ดังเพราะจิมทอมสันนะฮะ
ดังเพราะจิมทอมสัน
ครับ
คนเดียวเลยเหรอคะเนี่ย
แล้วก็ ครับ
จริงเหรอคะเพราะ
จริงฮะ
เขามาอยู่ที่นี่เหรอคะหรือว่า
เขา
ยังไงคะ
มาเจอฮะเขามาเจอเห็นผู้ใหญ่เขาทำผ้าไหมกันเขาก็ หลงไหลผ้าไหมมากเลยว่าสวยเงางาม เขาก็เลยคุยกับพวกผู้ใหญ่ว่า เขาจะให้ทำผ้าไหมเนี่ยไปส่งเขาเอาไหมแล้วก็จะให้ไหมให้สี แล้วก็ให้เปลี่ยนจากกี่กระทบเป็นกี่กระตุกผู้ใหญ่เขาก็ตกลง
ค่ะ
เอา ก็เขาก็ทำผ้า
ทันตอนนั้นผมประมาณสัก6-7 ขวบก็แกก็เริ่มมาแล้วแหละตอนนี้แกก็มาทุกวันแกจะมานั่งข้างล่างตรงนั้นแหละ ตรงนั้นจะมีเก้าอี้โซฟาแกก็มานั่งมาคุยมาคือบ้านเราจะเป็นบ้านสุดท้ายที่แกจะมาเยี่ยม คือแกจะขึ้นทางด้านตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์ก่อนพอแกขึ้นปุ๊บแกก็จะจ่ายงานโอเคบ้านหลังนี้ทอผ้าแบบนี้บ้านหลังนี้ทอผ้าแบบนี้บ้านหลังนี้ทอผ้าแบบนี้จนถึงบ้านที่เนี่ยจะเป็นบ้านสุดท้าย แกมาสั่งเองทุกวัน วันนี้ก็แบบวันนี้ก็แบบวันนี้ก็แบบเอาเสร็จแล้วก็ส่งบริษัทอย่างเดียวห้ามไปส่งที่อื่นเป็นเพราะว่าเป็นสัญญาระหว่าง ลูกผู้ชายด้วยกันสมัยก่อนนะครับผมก็รักษาคำพูดนะห้ามไปส่งที่อื่นเป็นอันขาดแต่ก่อนก็สั่งผ้าไปขายที่อเมริกาก่อนนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขามาสั่งที่บ้านเราเราก็ไม่ต้องไปออกไปขายที่อื่น หลังที่แกมาเปลี่ยนแปลงจากโสร่งมาเป็นผ้าเส้นเดียว2 เส้น4 เส้น6 เส้นสำหรับแต่งสำหรับเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์บ้างพวกแต่งกายบ้างนะแกมาพัฒนาสิ่งตรงเนี้ยที่ทำให้เราซึ้งในความว่าความที่แกเอาความรู้อะไรของแกมาช่วยให้เรา ทำให้ผ้าเราเนี่ยมันก้าวหน้าขึ้นมา และตลาดก็รับมาตั้งแต่ตรงนั้นเลยใครๆพอกล่าวถึงผ้าบ้านครัวทุกคนย่อมรู้ ยิ่งตอนที่แกมาได้หนังเรื่องเบนเฮอร์นั่นแหละทั้งเรื่องเลยพวก costume พวกเครื่องแต่งกายพวก ฉากประกอบจะเป็นผ้าไหมหมด บ้านครัวในไหมนี่ตากกันเต็มทอกันทั้งคืนทั้งวันเลยนะเพื่อที่ส่งผ้าที่เข้าฉากของเบนเฮอร์ตลอดทั้งเรื่องเลยนะ ถ้าบอกไปดูหนังเรื่องเบนเฮอร์เนี่ยจะต้องควรจะต้องรู้เลยว่าเนี่ยคือผ้าไหม จากบ้านครัว แต่เป็นคนชิมทำสารเอาเขา ที่พิพิธภัณฑ์นะที่เราจะมีบ้านเราอยู่หลังหนึ่งที่เขาจะเขียนเป็นบ้านมิตรภาพ คุณสุรีมนุทัศน์เป็นคนมอบให้จิมทอมสันหนึ่งหลัง ก็เขามาทำให้เรามีฐานะดีขึ้นสมัยก่อนโอ้โหเมื่อ40 ปีที่แล้วนะคุณคิดดูเราขายได้เดือนละประมาณ200,000 บาทนะ ปีเป็นล้านนะตอนนี้เขามาทำให้ทั้งบ้านครัวเนี่ยมีฐานะดีขึ้นหมดทุกคนเลย ไกลแค่บ้านหลังเดียวแล้วก็มาปลูกบ้านใหม่นี่มันก็คุ้มค่ากับมิตรภาพที่เราเขามาเอามาเขาหยิบยื่นให้เรานะพูดง่ายๆนะ คนจีนก็จะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่โมโหไม่อะไรเป็นคนที่มีมิตรจิตมิตรใจกับคนแบบนั้นคือไม่นั่น แบบสบายๆนะบางทีมานั่งกินข้าวกับแม่ผมนะกินน้ำพริกมะขามไปนั่งกินแต่ก่อนเรามันแล้วก็นั่งกินกับพื้นแกก็มานั่งกินไม่ถือสาไม่ถือตัวไม่อะไรแบบพี่สบายๆเป็นพี่ๆน้องๆกับคนในบ้านครัวหมดทุกคน ผู้เมตตาดีกว่ามั้ง ที่เขาเห็นความเขาเห็นตรงนี้แล้วเขาจุดประกายได้ยังไงว่าโอเคเห็นผ้าเห็นแค่ผ้าสโลงผ้าไหมเขาจุดประกายได้ไงที่ทำจากตรงนี้มาให้เป็น สินค้าออกไปเยอะแยะมากมาย
พอได้ประมาณสัก20-30 ปี จิมทับสันแกไปมาเลเซีย แกก็หายไปเลย
หายไป
ครับพอหายไปทางนี้เศร้า
เศร้าเลย
เลย
แล้วเศรษฐกิจตกไหมคะ
โอ้ยบุบเลย
เหรอคะ
เหมือนอย่างกะอะไรล่ะ อย่างคนขึ้นต้นไม้แล้วตกต้มลงมาเลยนั่นน่ะ
โหดิ่งขนาดนั้นเลย
ลงมาอย่างนั้นเลยดิ่งลงมาเลยไม่มีผ่อนผัน เลิกกันหมดเลยเกลี้ยงเลย เลิกกันยังเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลย
คือช่วงที่คุณจิมอยู่เนี่ยทำกันทุกบ้านเราทำส่งจิมเรามีฐานะดีขึ้นมาทุกคนต่างคนก็โอเคอยู่ happy จนพอแค่หายไปปุ๊บ ผ้าที่สั่งบ้านเราสั่งมาในบ้านครัวเนี่ย มันก็ไม่มีเข้ามา คนที่มีข้าวด้วยเหยียก็ทำไปทำส่งมาจนกระทั่งหมดมีที่บ้านผมเนี่ยเป็นบ้านสุดท้ายที่ทำส่งจิมปีตอนนั้นปี16 ผมเป็นคนมาส่งเข้าสุดท้ายเลยที่นู่นหลังจากนั้นเขาก็ปิดไม่รับผ้า แต่เรามันรักอาชีพนี้ ใช่ไหมไอ้ครั้งนั้นก็ไปทำงานราชการบ้างอะไรบ้างก็โอเคก็นั่นกันไปเขาก็ ปิดตัวเองกันไปหมด แต่เราก็เมื่อจีนไม่ทำไม่เราไม่ทำส่งจีนแล้วก็ทำส่งตามร้านเราก็เริ่มออกตลาดเองแล้วตอนนี้ ก็ไปเสนอตามร้านอะไรเขาก็บอกเป็นผ้าไหมบางคนก็โอเคเขายอมรับอยู่แล้วในคุณภาพ ที่ไม่เลิกหนึ่งมัน